สวัสดีครับ วันนี้ ไปแต่ไฮ่โตครับผมมาดู การให้น้ำครับผมให้น้ำของไร่ไปแต่ไฮ่โตครับ นี่ระบบน้ำราดครับผม น้ำราด ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับผมอยู่นู่นนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ นี่ครับผม ประมาณ ร้อยเมตรครับผม ปั๊ม ครับระบบน้ำราด สั้นๆครับระบบน้ำราดแล้วก็จะมีระบบสายน้ำหยด สายน้ำหยดคือใช้ปั๊ม คูโบต้าครับผม ระบบสายน้ำหยดนี่ ทิ้งไว้ครับผมทำสองระบบเลยครับ ทั้งราดทั้งหยด ช่วยกันครับผม จะได้เสร็จเร็วๆ นี่ระบบน้ำหยดครับผม เอาความยาวสายประมาณ ห้าสิบเมตรครับผม เอาสั้นๆครับ ทำง่ายๆ สั้นๆครับ สักแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงก็มาย้ายมาฝั่งนี้ครับผม แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้มาชนกับน้ำราดพอดี ก็เป็นอันเสร็จครับ นี่ครับผม หยดครั้งหนึ่งทีละกี่แถวก็นับดูครับหนึ่งสอง สามอันนี้เพิ่งหยดประมาณ สองชั่วโมงครับผม ระบบน้ำหยดหยดมาได้สองชั่วโมงแล้วครับ นี่ ประมาณสองไร่ครับผม หยดครั้งละสองไร่ นี่ครับ อันนั้นเป็นลาดครับลาดช่วงหัวงานครับผม พอดีจะทำเป็นสองล็อกสายน้ำหยดไม่ถึง จะเก็บเป็นงานน้ำลาดเลยครับ จะได้เร็วขึ้น ก็ใช้ปั๊ม โซลาร์เซลล์ครับ ปั๊มขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเดินไปดูระบบปั๊มครับผม ครับผมอันนี้สายเหลือ เราลากไปแล้วครับผม ไปชนกับไอ้ระบบ น้ำน้ำราดพอดีครับลากไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูวิธีลากกันคร่าวๆครับผม ใส่ถุงปุ๋ยดูกันครับ มาดูสเต็ป การลากสายน้ำหยดครับผม นี่ครับผม ง่ายดีครับผม นะครับผม วันนี้มาดูกันสายน้ำหยดพ่อพ่อ ที่แอมพอแล้ว ครับลากเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูปั๊มครับผมเราใช้ปั๊มอะไรครับผม ปั๊มสูบน้ำ ปั๊มพญานาคสแตนเลสครับผม เป็นของใช้ระบบ ดีเซล ในการหยดครับผม นี่ครับปั๊ม ส่วนน้ำราดนี่ เป็นโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับผมแผงโซลาร์เซลล์ ติด ปั๊มเงียบดีครับผม ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ นิ่งๆครับเดินนิ่งๆเงียบๆ การลาด อันนี้หยด สองระบบเลยครับ ดูแผงโซลาร์เซลล์ครับผม สี่แผงครับผม มันก็จะมีเบรกเกอร์ on ครับผม มีเบรกเกอร์ นี่ครับ เบรกเกอร์ควบคุมครับผม นี่ปิดครับผมปิดไว้ก่อน ครับสำหรับไอคลิป การให้น้ำครับผม ก็ จบลงเท่านี้แล้วครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไปแต่ไฮโต channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ